ในช่วงระยะเวลากว่า10 ปีที่ผ่านมานี้นะครับผมในประเทศไทยเรานั้นเกมมีหลากหลายประเภทมากที่บูมมากๆในประเทศนี่พูดวนไปวนมาเนี่ยและเกมเหล่านั้นได้สร้าง moment ต่างๆให้กับผู้เล่นมากหน้าหลายตาจนเกิดเป็นกระแส การเปรียบเทียบ moment ต่างๆ แล้วก็รวมถึงอีเวนต์ต่างๆ ที่ทำให้ทุกคนมาเจอหน้ากัน แน่นอนว่าพอนึกย้อนกลับไปแล้วเนี่ยมันช่างเป็นอะไรที่หวานชื่นคืนสุขจริงๆ และแน่นอนครับว่ามีเวลาที่หวานชื่นคืนสุขก็ต้องมีเวลาที่คืนขม และวันนั้นมาถึงแล้วครับผม วันที่ 13 ธันวาคม เวลา 5 ทุ่ม ทางเพจ Garena HoN Thailand ได้ออกมาประกาศจะยุติการให้บริการ HoN หรือ Hero of Newerth เกม MOBA อันดับ 1 ขวัญใจคนไทย หรือ LOL วะ เอ้ย มึงว่า LOL กับ HoN อันไหนคนไทยชอบกันวะ Dota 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 พ่อมึงกูถาม HoN กับ LOL โดยประกาศสำคัญนี้ทางทีมงานได้เขียนโพสต์เอาไว้ว่า ขอบคุณสำหรับผู้เล่นทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาตลอด ที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความทรงจำอันแสนพิเศษให้กับเกม HoN หรือ Hero of Newerth Heroes มาโดยตลอดทั้งนี้ทีมงาน HoN ขอแจ้งให้ทราบว่า Hero of Newerth จะยุติการให้บริการ ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน 2565 เป็นต้นไป ในโอกาสนี้ทีมงานได้เตรียมกิจกรรมพิเศษส่งท้ายแทนคำขอบคุณจากใจ พวกเราเหล่าทีมงาน HoN ให้เหล่าผู้เล่นได้เข้ามาร่วมเก็บความทรงจำในช่วงสุดท้ายของการเปิดให้บริการ และส่วนข้อมูลเสริมนะครับผมจะมีอยู่ใน topic ในรูปภาพในตัวโพสต์นั่นแหละฮะ เผื่อว่าถ้าใครสนใจอยากจะอ่านข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าผมจะเอามาแค่ส่วนหนึ่งสามารถไปอ่านต่อได้ในเพจหลักเลย แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะฮะ ผมจะขอพูดถึงข้อมูลตรงส่วนนี้สั้นๆ แต่ถ้าใครอยากอ่านต่อ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ไปอ่านต่อกันเองได้ โดยประกาศเสริมนี้มีประกาศไว้ว่า วันที่ 20 ธันวาคม 2021 นะฮะ กิจกรรม Thank you Event จะเริ่มภายในเกมนะครับ และเปิดหน้าเว็บไซต์สำหรับให้ผู้เล่นเข้าร่วมกิจกรรม และยื่นเรื่องขอโอนยอดเงินคงเหลือภายในเกมหรือ Gold Coin ไปยังเกมที่กำหนดในเครือข่ายของ Garena สามารถโอนย้ายยอดเงินคงเหลือได้จนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2022 และตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน 2022 ก็จะเป็นเวลาที่ตัวเกมนั้นได้ยุติการให้บริการในเครือข่ายของ SEA หรือภูมิภาค Southeast Asia นั่นเองนะฮะ จริงๆผมก็เคยได้ยินข่าวแว่วๆมาในช่วงปี 62 คือเห็นคนถามว่า เฮ้ย HoN จะปิดตัวจริงเหรอ ตอนนั้นปี 62 นะ แล้วก็พอผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์ก็จะมีคนมาไล่บอกว่า คนไหลไปเล่นเกมอย่าง ROV ที่ช่วงนั้นมันกำลังมาใช่ไหม และแถมมันเป็นเกมที่เล่นง่ายด้วยเล่นในมือถือ มันจะพกไปเล่นที่ไหนก็ได้ แอบเล่นในเวลางานก็ได้ แอบเล่นตอนครูหันหลังตอนเรียนก็ยังได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่สังคมเราจะไหลไปตามสิ่งที่เรียบง่ายสบายนะฮะ HoN เองก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกเอาเรื่องเลยนะครับ ถึงแม้ผมจะไม่ใช่แฟนเกมแนว MOBA ก็เถอะ คือผมเล่นล่าสุดก็คือ Warcraft 3 อ่ะ แต่ด้วยระยะเวลากว่าเกือบ 10 ปีที่ HoN อยู่คู่กับประเทศไทยเรามานะครับ มันก็อาจจะเกิดความผูกพันกับผู้เล่นชาวไทยไม่มากก็น้อย ก็นะครับ นี่ก็จะเป็นเกม เรียกได้ว่าเป็นเกมสมัยเด็กเลยแล้วกันนะ เกมสมัยแต่อ้อนแต่ออดที่เรายังเล็กๆที่วิ่งเอาลูกอมไปไล่ตีหัวเพื่อน เกมตั้งแต่สมัยนั้นเลย ในตอนแรกที่ผมได้ยินชื่อเกมนี้เนี่ย ตอนนั้นก็สักป.4 ป.5 ได้มั้งเพื่อนถามว่า เอ้ยเล่น HoN ป่ะเล่น HoN ป่ะผมก็งงนะแบบ HoN ไอ้เหี้ยลูกอมป่ะวะ มึงเล่นลูกอมมึงเล่นยังไงวะ มึงใส่หนังกระติกแล้วยิงใส่หัวอย่างเงี้ยเหรอบ้า มันก็จะได้จากเราไปเป็นอีกหนึ่งเกมแล้วนะฮะ ก็เก็บทุก moment ไว้เป็นความทรงจำดีๆนะครับ แล้วหวังว่าสักวันหนึ่งเวลาที่พวกคุณได้มานั่งรวมตัวกันเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเกมนี้หรือเกมอะไรก็ช่างเนี่ย มันจะทำให้พวกคุณ ซึ้งไปอีกสัก2 นาที กูให้เลย5 วิไอ้เหี้ย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
ยังไงก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับผม พูดพากย์ติดๆขัดๆหรือยังไงไม่เข้าใจยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เก่งเรื่องการพากย์อะไรอย่างนี้เหมือนกัน แต่ก็จะพยายามนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณมากที่กด subscribe และกดไลค์นะฮะถ้ากดแชร์ด้วยจะสุดตีนกว่านี้เยอะ ไว้เจอกันใหม่ episode หน้ามาถึงเกมนะ ไปเจอกันคลิปเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย